ครับ
ปัจจุบันคุณอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอทราบหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของคุณนะคะ เพื่อยืนยันตัวบุคคลของคุณนะคะ
สามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ค่ะ
หนึ่งสี่เก้าหก
สักครู่นะคะ สามสามเลยนะคะ
สามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ค่ะ แล้วก็อะไรคะ
หนึ่งสี่เก้าหก
ค่ะ
แปดห้าสี่แปดครับ
รบกวนคุณทวนซ้ำอีกรอบนะคะ
จำไม่ได้ครับ โอ้ยขี้เกียจแล้ว
ตรงนี้คุณเข้ามาแจ้งความเท็จใช่ไหมคะ คุณเข้ามาก่อกวนทางเจ้าพนักงานนะคะ ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตำรวจปลอมผมก็ เจอบ่อยครับพวกนี้
ค่ะ คุณระวังคำพูดของคุณนะคะ คุณเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับทางเจ้าหน้าที่แล้วมาก่อกวนนะคะ
ไปมึงอะไปแจ้งความเลย กูจะรอ เออ ทำมาหาแดกบ้างนะเออ
ค่ะเดี๋ยวเบอร์นะคะ โทรที่คุณนะคะ ค่ะ
เออ ปลอมหมดแหละ
ติดต่อเข้าไปนะคะ
เออ มึงปลอมกูก็ปลอมหมดแหละ มึงรู้เปล่าเขาทำงานอะไรอ่ะ
ค่ะระวังคำพูดของคุณไว้นะคะ
เออ มึงรู้เปล่ากูทำงานอะไร มึงทำงานอะไร ว่างเหรอ หามึง วันหลังมาเจอกูที่สภ.ยโสนะ เดี๋ยวกูรอ รีบๆ
ค่ะ
เออ
คุณระวังนะคะ ระวังคำพูดนะคะ
เออ มึงไปหัดพูดภาษาไทยชัดเจนก่อน
ประมาทเจ้าหน้าที่นะคะ ระวังคำพูดด้วยนะคะ
เออ กลัวตายเลยรีบมา รีบมา กูรีบ กูรอ กูรอ มา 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 นะ รีบมานะ สภ.เมืองยโสนะ มึงมาให้ถูกนะ หรือจะให้หรือ
ค่ะคุณชื่ออะไรยศอะไรคะ จะได้ไปถูกนะคะ
หรือมึงจะให้กูไปหาที่แหลมฉบัง รอกูไหม เดี๋ยวให้เพื่อนกูอะไปหา
ชื่ออะไรยศอะไรคะ
มึง
ชื่ออะไรยศอะไรคะ อยู่สภ.ยโสธร
หม่อมราชวงศ์อ่ะมึงไอ้
จะได้ไปหาถูกค่ะ
อีควายมึงแค่โง่หรอก จบไหม
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรคะดิฉันจะได้ไปถูกค่ะ
เออ มึงมาเถอะ เออ มึงมา มึงมาก่อน
ต่อไปแล้วจะไปหาใครคะคุณได้แจ้งชื่อ
เอามึงมามึงก็โทรหากูสิ
ค่ะชื่ออะไรยศอะไร
มึงมา มึงก็โทรหากูสิ เบอร์ก็มีไม่ใช่เหรอ โอ้ย มึงไปถามเนี่ยไอ้ไอ้บริษัทไปรษณีย์มึงน่ะ มึงไปถามเนี่ย เบอร์โทรอะไร โอ้ยอีบ้า มึงจบที่ไหนมาเนี่ย กูถามหน่อย มึงจบที่ไหน
ไอ้ที่ได้ได้แม่ตายค่ะ
พ่อหรืออีสัตว์อีสัตว์อีเหี้ย มายัดแม่ แม่มึงซิงไหมไอ้เหี้ย อีหวย
มึงเชื่อได้
อีห่า โอ้ยกูว่างทั้งวันเลยไอ้เหี้ยกูไม่เสียค่าโทรศัพท์
ลูกกัน
ค่าโทรศัพท์กูฟรีไอ้เหี้ยโว้ย มายัดแม่มึง อีช้างลักเย็ด
ไอ้เอ็น
เถอะอีควาย ทำมาหาแดกไปเลยไอ้เหี้ย
ตายทีน้ำม อยากตัดใจได้ควาย
เออกูว่างตลอดเลยไอ้เหี้ยว่างๆโทรมาคุยได้นะไอ้สัตว์ กูรออยู่เออ เอออีชิบหายอีช้างว่าเย็ดอีควาย ทำมาหาแดกไม่ขึ้นหรอกไอ้เหี้ยหลอกใครก็โง่ชิบหายมึงไปหัดเรียนมาใหม่นะภาษาไทยมันยังสะกดไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย มึงเอาคนมีความรู้ดิไอ้เหี้ยมาโกงเขาน่ะ โอ้มึงโง่ชิบหายพวกมึงนี่โง่บรรลัยเอาคนมีความรู้มาทำงานได้หลอกคนอื่นได้มึงนี่แม่งไอ้เหี้ยเอาคนโง่มาทำงาน ใครแม่งจะทำได้วะหา กูจะสอนใหม่เหี้ยที่จะเป็นโจรน่ะมีความรู้บ้างคุย เสียอาชีพมึงหมดเหี้ย
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่ไหนเรื่องกู <laughs> มึงอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
กูว่าตายไรเหี้ย มึงมาออกจากเขมรมาก่อนไอ้สัตว์
ตายของมึงอะ เออพูดไหลอะไรของมึงเนี่ย
เออออกจากเขมรมาก่อนไอ้สัตว์แล้วค่อยมาว่ากัน คุย